สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Tarot Abundance by อภิญญานะคะ วันนี้ขอเริ่มต้นด้วยเป็นธรรมะราตรีของพระอาจารย์นะคะ ท่านบอกว่า นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะคะ ก็วันนี้มีธรรมะมาฝาก แล้วก็จริงๆก็มีไพ่สำรับใหม่เยอะแยะที่ยังไม่ได้นำมา แต่วันนี้เขาเพิ่งส่งมาก็เลยจะใช้สำรับนี้ด้วย แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่อยากวางไพ่อนิเมะเลย บอกว่าเขาอยู่กับเราได้น่ารักมาก แล้วก็สนุกสนานด้วยกัน <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ยังจะคุยกับคุณอนิเมะอยู่นะคะ ลูน่าค่ะ ลูน่าทาโร่วันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ White Cat ด้วยนะคะ โอเค ไปกัน ไปกัน แล้วก็ยังมี Divine Abundance เนาะโอเค เขาตก3รอบแล้วอ่ะ ก็ไว้แคสไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เอาละ ลูน่าทาโร่ สักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ เคลียร์พลังงานกันหน่อยไหมคะ วันนี้ไปสวดมนต์มา เคลียร์พลังงานด้วยกันนะคะ หายใจลึกๆ ให้สบายๆ หายใจเข้าลึกๆ สบายๆ หายใจออกผ่อนคลาย นั่งสบายๆนะคะ รู้สบายๆ หายใจสบายๆ นั่งสบายๆ หรือนอนสบายๆ รู้สบายๆ ค่ะ นะคะ โอเค กับขออาราธนา คุณพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ องค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้า องค์ในอดีตปัจจุบัน และองค์ที่จะเสด็จอุบัติขึ้นในอนาคต พระรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายเทพ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาลครูครูบาอาจารย์ เทพเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและผู้ที่เข้ามาฟัง ขออนุญาตให้ข้าพเจ้าได้อ่านไพ่คำทำนายได้ถูกต้องตามความเป็นจริงทุกประการ ขอปู่ย่าเจ้าที่ตายายเจ้าที่ ปู่สมเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้อยู่ด้วยกัน ได้ร่วมกันรับพลังบุญพลังงานบวก ได้ทำงานรับใช้เพื่อนมนุษย์ให้เพื่อนๆได้ประโยชน์จากการทำนายนี้ถูกต้องแม่นยำ และก็มีความสุขนะคะมีสิ่งใดพลาดพลั้งเผลอไป โดยมิได้ตั้งใจก็ดีตั้งใจก็ดีก็กราบขออภัยมาณที่นี้นะคะไพ่นี้เป็นไพ่แรนดอมค่ะหวังว่าท่านที่ผู้เข้ามาก็คือจะมีบุญสัมพันธ์กันท่านผู้ใด รู้สึก โอ้ รู้สึกว่าประการใดก็สามารถคุยกันได้นะคะเปิดมาหนึ่งอ่ะ Eight of Pentacles <laughs> ก็จะขอประทานโทษนะคะ ขออนุญาตจัดหน่อย คือเป็นอะไรที่ Eight of Pentacles เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ความมั่งคั่งมาเยือน นะคะ ถูกไหมโอเค ความมั่งคั่งมาเยือนแล้วหลุดแล้ว ปึ้ง ว้าว The Empress เพื่อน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  นอกจากเพื่อนๆจะสวยงามจิตใจดีมีเมตตา ฉลาดชอบเรียนรู้ คือมีจิตที่เป็นกุศลแล้วอะความมั่งคั่งก็มาเยือนเพื่อนๆแบบเห็นได้ชัด The Hermit สุดยอดจริงๆเลย กิ้งกิ้งกิ้งไงคะ คือแบบ โอ้โห Major Arcana ค่ะ คือ Hermit เนี่ยปกติก็จะเป็นแบบ ผู้ปฏิบัติธรรมเนาะ เป็นฤาษี เป็นอะไร ตอนนี้ก็คือแบบ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของผู้ที่สงบสุขุมเยือกเย็น วางตัวเองไว้ในที่ที่สงบอะค่ะ เห็นเขาถือตัวเองไหมคะ คือเขารู้อะ เขารู้อะไรดำอะไรขาวอะค่ะ ก็คือเป็นผู้ที่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นแหละ รู้ว่าณเวลาไหนควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร ได้ไหมคะ กล้องมาทางนี้ แทนแทนแทน ปิ๊ง ว้าว King of Cup เฮ้ย คือเรียกว่าคุณเป็นคนที่ เดี๋ยวนะ เราจะวาง เราจะ คุณเป็นผู้ที่แบบมีความรักความเมต ได้รับความรักความเมตตาด้วยนะ ถ้าคุณเป็นสุภาพสตรี คุณก็ได้รับความเมตตาจากคู่ชีวิตคุณ ถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษก็เหมือนกัน คุณมีคู่ที่ครองรักกันด้วยความรักความเมตตาแบบสุขุมเยือกเย็นนะคะ คือมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ต่างคนต่างมีกุศลที่ดี มีไมตรีจิตที่ดีต่อกัน เป็นความรักใคร่เมตตาปรารถนาห่วงใย ว้าว ปิ๊งปิ๊งปิ๊งไหนไหนไหน Six of Cups ปิ๊ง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  คือเป็นคนชอบเสียงกระดิ่งมากเลยนะ คือยังไงดีอะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าชื่นชมจริงๆอะแหละ เพราะว่ามันก็คือการแบบเฉลิมฉลองเป็นสิ่งดีๆ เป็นความรักความปรารถนาดีที่แบบมีให้กันนะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณเป็นใครนะ มันเป็นพลังงานที่ดีมาก บอกแล้วว่าอลิสเขาอยู่กับเราแบบน่ารักมากอะ คือ 6 ใบเนี่ยมันเป็นความสงบสุขหรือแบบเนี่ยอาจจะมีใครมาเยี่ยมเยือน มีความรักความปรารถนาดีจากเพื่อนฝูงเหรอ หรือว่าเซอร์ไพรส์ต่างๆไหมอะ <laughs> ได้รับของฝากหรือเปล่าคะ วันนี้น้องสาวไปต่างประเทศมาฝากของฝากมาด้วยนะ ขอให้ทุกท่านได้รับเหมือนกันนะคะ ว้ายคุณคะ คุณ ว้าย Queen of Pentacles ปิ๊ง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  คือต่อจากนี้ไปอ่ะบอกได้เลยว่า ท่านเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี อายุมากอายุน้อย จะเจนไหนก็ตาม X Y Z ไปจนถึง Baby Boomer คุณ <laughs> นอกจาก Queen of Pentacles ออกแล้ว Nine of Pentacles ก็มาคุณ และ Ace of Pentacles อีก 9 กับ 1 ก็เป็น 10 แล้วอะอย่างไรดีคะ <laughs> อย่างไรดีคะ สมบูรณ์แบบมาก คือคุณคือใครคะ ยินดีที่รู้จักนะคะ ยินดีที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันเนาะ วันนี้จะบอกว่าอีก คือ ไม่นานเกินรออะ ไม่นานเกินรอสิ่งที่คุณหวังไว้ตั้งใจไว้อะ มันจะสมความมุ่งมั่นปราร ดูใต้สำรับ Page of Cup โอ้ย คือความสุขสมหวังสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณจะทำอะไร คือ ต่อจากนี้ไปอะคำว่าไม่มีไม่บังเกิดกับคุณอีกแน่นอนอะ คุณเป็นคนดีอะไม่ว่าจะ มีมากมีน้อยอย่างไรคุณช่วยเหลือคนอื่นเสมอคุณจะคิดถึงคนอื่นเสมอ เอาเป็นว่าบางครั้งเบียดเบียนตัวเองนะซึ่งมันก็ไม่ดีเนาะ <laughs> เราก็ไม่รู้จักจำเบียดเบียนตัวเองว้ายปิ๊งเอามา อ่ะขอดู2ใบ ว้าย กี่ดาบอะ5เหรอคะอ๋อ Five of Swords ค่ะ5ดาบ5ไหมอะเลข5 5ดาบนี่ก็มีการแบบ หันหลังออกไปนะหันหลังไปนี่ก็ยืนอยู่ถือ2พัก1อีก1ก็นอนไปละ ก็คือวันนี้ปัญหาต่างๆถาโถมเข้ามาเนี่ย ก็มีคนพ่ายแพ้กลับไปละ ไม่ว่าจะมีอะไร ไม่รู้ว่าคุณจะเสียอะไรกับที่ผ่านมามีเรื่องราวที่ไม่ลงตัวใดๆก็ตาม คุณวางมันลงได้คุณค่อยๆวางอ่ะ คุณค่อยๆวางมันลงไปแล้วเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีงามอ่ะ ดูใต้สำรับเลยเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะผ่านแล้วนะ ว้ายคุณ ว้าย Queen of Cups ติ๊งกิ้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 ง คือ King of Cup ก็มา Queen of Cup ก็มา คุณเป็นคู่ที่แบบมีความรักความปรารถนาดีต่อกันคุณฝ่าฟันทุกเรื่องราวทุกอุปสรรคมาด้วยกันน่ะ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โกหกหลอกลวงติฉินนินทาข้อที่มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ คุณไม่ได้กังวลเลยอ่ะเพราะว่าคุณ มันไม่ใช่เรื่องจริง ตัวคุณทั้งสองคนน่ะเข้าใจซึ่งกันและกันเพียงพอแล้ว คุณไม่ได้อยากป่าวประกาศให้ใครรู้เลยว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง คุณก็แค่ใช้ชีวิตอะของคุณแค่นั้นเองเพียงแต่ผู้คนเขามองดูแล้วก็เขาอยากมีชีวิตแบบนั้น แน่นอนใครๆก็อยากมีความรักความปรารถนาดีมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในแบบของตนเอง มันจะกี่หลักก็แล้วแต่แต่มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ทาง จิต ทางทรัพย์ภายนอก เรียกว่ามันเติมเต็มให้ผู้คนรู้ว่า คนเราเนี่ยควรจะ ปรารถนาดีต่อกัน วางซึ่งคำติฉินนินทาว่าร้ายผู้ใด ทำหน้าที่ของตัวเองให้ถูกต้องสมบูรณ์ รัก รักปรารถนาดี นี่ คือรักและปรารถนาดีต่อผู้คนน่ะ วันนี้ถ้าผู้คนรักกันปรารถนาดีต่อกันน่ะ บอกได้เลยว่าไม่ต้องไปเข้าคลินิกเสริมความงามที่ไหน พลังงานออร่าความใสความบริสุทธิ์ มันเปล่งประกายออกมาไม่ว่าคนต่างชาติหรือคนไทยด้วยกันน่ะ คนที่เขามองคุณเดินผ่านไปผ่านมาไม่รู้จัก แต่ก็เดี๋ยวก็หันมามอง เดี๋ยวก็หันมามอง นั่นน่ะคุณน่ะมีออร่าแห่งพลังบุญพลังบวกแสงที่งดงาม ท่านจะเป็นแสงสีทอง แสงสีขาว จะใดๆก็ตาม ขอให้คุณได้รับรู้ไว้คุณคือผู้ที่มีพลังงานความรักความเมตตาความสง่างาม คือไม่ธรรมดาจริงๆ คือเนี่ย Queen of Pentacles ก็คือแบบพูดอย่างไรเนี่ย Pentacle ก็ออกมาเนี่ย นาย เยอะแยะ เยอะแยะไปหมด ต่อจากนี้คุณมีเหลือเฟือ จะหยิบจะจับอะไร เป็นเงินเป็นทอง เพราะว่าที่ผ่านมาในอดีตมันได้จบลงไปแล้ว คุณวางมันลงได้แล้วล่ะ คุณยอมให้วางมันลงเพราะคุณน่ะปฏิบัติมามากเพียงพอ คุณได้ปฏิบัติมามากเพียงพอ นิ่งดูรู้ปล่อยคุณดูจิตดูใจตนเอง สมาธิภาวนากรรมฐาน ไม่ว่าคุณจะถึงขั้นไหน ขอกรรมฐานจากเบื้องบน ไม่ว่าจะเป็นขณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ ไม่ว่าจะอยู่ในญาณขั้นใดๆของคุณ ไม่จำเป็นต้องไปรับรู้ว่าเราถึงขั้นไหนอย่างไร ก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะไปสูงสุดแล้วกลับลงมาเก็บรายละเอียดแล้วก็ไปใหม่ หรือบางคนก็ไปที่สูงเลยก็ได้ เป็นไปได้หมด เราไม่ต้องเทียบการปฏิบัติของเรากับใคร เราไม่ต้องเทียบการใช้ชีวิตของเรากับใคร เหมือนที่บอกว่าพระอาจารย์ก็สอนว่าเราก็แค่ใช้ชีวิตในแบบของเรา แบบของเรายังไงหรือ ทำดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสอยู่ในทานศีลสมาธิภาวนา คือเป็นคนหนึ่งที่สอนลูกๆอยู่เสมอเลย ถ้าได้หยอดก็จะหยอดบอกว่า เออ วันนี้หายใจให้แม่หรือยังนะ ดูลมหายใจให้แม่หรือยัง มันเข้าทางไหนนะ เข้าทางซ้ายออกทางซ้ายไหม หายใจลึกๆนะ นับ 1 ถึง 4 หรือ 1 ถึง 8 ก็ได้ ตอนผ่อนออกก็นับเหมือนกันนะ โอ้ ช่วงนี้วันนี้เจอเลข 88 บ่อยมาก แล้วก็กลับมานึกว่าเราดูไพ่กันมาคลิปเมื่อวานเนี้ย ท่านบอกว่าให้ดู sign ดูสัญญาณ ดูสัญญาณ ก็คือสัญญาณตัวเลขก็ถือว่าเป็นสัญญาณจากเบื้องบน สัญญาณจากผีเสื้อขับรถอยู่ผีเสื้อตัวน้อยเกาะหน้ากระจกไม่ยอมไปไหนอยู่ๆก็หายวับอย่างเงี้ย คือผีเสื้อสีขาวเนี่ยคุณเขาเล็กมาก แล้วก็อยู่ระดับสายตาอยู่กระจกที่เราขับรถอะแล้ว 88 ที่ว่านี่ก็คือแบบเดินไปตรงมุมที่แบบเขาขายชามุกใช่ไหม ก็มีเลขนี้ ขับรถเนี่ย ก็มีเลขนี้อยู่ที่หน้าปัดรถอะไรเงี้ย วันนี้ไปรับคุณแม่ คุณแม่กลับจากชะอำไปพักผ่อนกับน้องมาเกือบอาทิตย์ ก็ถือว่าทำบุญนะ วันนี้ก็ได้ดูแลบุพการีเนาะ ได้พาลูกชายไปถูบ้านให้คุณยายด้วยอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือมันเป็นอะไรที่เราควรจะให้หัดให้ลูกทำ เพราะว่าเราไม่ได้จะอยู่ค้ำฟ้า เมื่อเช้าก็สร้างอุบาย <laughs> ให้ลูกไปวัด โทรไปสั่งขนมจีนและขนมให้ลูกรับ แล้วก็เอาไปที่วัดในวันพระเนาะ แล้วก็ไปถวายพระชุดหนึ่ง เขียนซองให้เรียบร้อย จัดดอกไม้ใส่ทางเหนือเขาก็จะเรียกสวยดอกไม้ค่ะ เป็นกรวยใบตองค่ะ เอาธูปเทียนใส่ดอกไม้สดใส่ แล้วก็ให้ลูกชายถือไป ที่วัดมีตู้ปันสุขค่ะ ก็จะให้ไว้ที่ตู้ปันสุขชุดหนึ่งเหมือนของพระเลยค่ะนะจัดให้เหมือนของพระเลย ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออภัย Oracle Card ได้บอกอะไรคุณเพื่อนๆ ได้ชี้นำทาง วันนี้เพื่อนๆที่เป็นที่รัก คือชีวิตงดงามมากเลยดูแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามามีบุญบารมีสัมพันธ์กันแน่นอน ปิ๊ง กี้ Divine Abundance พระแม่ลักษมี ปิ๊ง อีกอันหนึ่ง Divine Love อุ้ยกดกระดิ่งให้ท่านนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8พระแม่รัศมีเลข8นะคะถ้าใช่แน่นอน สาธุ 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 โอมนมัสเตโอมนมัสเตโอมนมัสเตขอพระแม่เจ้าจงทรงพระเจริญ ขอพระแม่เจ้าจงทรงพระเจริญ ขอพระแม่เจ้าจงทรงพระเจริญค่ะ นับถือพระพุทธเจ้านะคะ แต่องค์มหาเทวีก็เคยได้รู้จักท่านมาด้วยค่ะนะคะ ก็นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกเหมือนทุกๆคนค่ะ เพราะนั้นก็คือไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาอะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาท่านแหละค่ะ มอบความมั่งคั่งให้ท่าน Divine Abundance สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มอบความมั่งคั่งและความรักค่ะ คุณได้เกิดใหม่แล้ว คุณเกิดใหม่ด้วยความรักค่ะ คุณไม่ว่าจะอย่างไร ความมั่งคั่งจะมาหาคุณแน่นอน ไพ่ยืนยันแล้วก็ Oracle ก็ยืนยันนะ เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตวิญญาณสูงสุดหรือพลังงานเหนือธรรมชาตินะคะ ในบริบทของการพยากรณ์หรือจิตวิญญาณแหล่งพลังงานใดๆก็ตามเนาะ พระเจ้าเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกศาสนา Spiritual Guide จิตวิญญาณนำทาง พลังงาน Universal Energy สัญชาตญาณต่างๆอะค่ะ คือท่านมาในหลายรูปแบบ ท่านมาบอกคุณว่าคุณมั่งคั่งแน่นอน เพราะว่าคุณน่ะ คุณมีพลังงานแห่งความรักอะ คุณเริ่มต้นด้วยความรักอะ มันเป็นแบบจิตวิญญาณนำทางคุณอยู่แล้ว ให้มีผีเสื้อ เห็นไหม มีปีก มีเป็นเทพเนี่ย นี้พระแม่ก็นั่งบนดอกบัว บนช้างเนี้ยค่ะ คือคุณหลายคนนะ ที่บ้านมีดอกบัว ชอบดอกบัว หรือว่าไปทางไหนก็มีดอกบัวถวายพระ คุณที่เกี่ยวข้องกับเลข1 เลข3 เลข9 เลข9 ใช่ไหมคะ 1396 1396 นะคะ คือคุณมีผู้ที่ support ซึ่งกันและกันอะ คุณเห็นไหมเนี่ย คุณ support ซึ่งกันและกัน เฉลิมฉลองรักกัน มีเซอร์ไพรส์กันบ้างเนี่ย อาจจะปรึกษากันชวนกันไปเที่ยวที่ไหนคะ <laughs> ไปสัมผัสธรรมชาติหรืออะไรก็ตามนะคะ ให้ตัวเองได้มีความสุขชุ่มชื่น ได้รับการเยียวยา ดูแลจิตใจ คนที่มีความรักความเมตตาให้อภัยตัวเอง คุณจะเชื่อมต่อกับความรู้สึกที่แท้จริงได้ วันนี้นะ แม้ว่าเราโตแล้วบางครั้งเราก็อยากเล่นสนุกเนาะ บางครั้งเราก็อยากรู้สึกปลอดภัย เราก็อยากปล่อยวางอดีตไป และทุกๆคนก็มีอดีต เพราะฉะนั้นก็ปล่อยวางแล้วก็รักตัวเอง วันนี้อยากบอกว่าพวกคุณที่เข้ามาคุณใจดีเหลือเกินค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ได้รู้จักกันนะ คุณใจดีค่ะ คุณพร้อมที่จะให้ความเข้าใจ ให้โอกาส ให้ความรัก ให้อภัยค่ะ คุณไม่ปฏิเสธการร้องขอของใครในสิ่งไหนที่คุณทำได้ คุณจะเป็นที่รักของผู้คนมากมาย บอกตัวเองนะ วันนี้ฉันจะหาโอกาสที่จะทำสิ่งดีๆ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ กับคนที่ฉันรัก และกับคนที่ฉันอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน เพราะฉันรู้ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถสร้างความสุขให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้ เริ่มจากการยิ้มแย้มเลยนะคะ ยิ้มแย้มพูดคุย กับผู้คนที่คุณรู้จักไม่รู้จัก บอกตัวเองว่าคุณเป็นคนใจดีที่สุด ว้าว มุ่งมั่น คุณคะ ความรักอันแรงกล้าต่อเป้าหมายคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่พาคุณก้าวไปไม่หยุดยั้ง อุปสรรคที่ขวางกั้นหรือหนทางที่แสนไกล ความยากลำบากทั้งหลายหรือความเป็นไปไม่ได้ไม่ได้มีอยู่จริงสำหรับคุณหรอกค่ะ วันนี้คุณบอกเลยนะ ฉันจะไม่ปล่อยให้ความคิดที่ไร้ประโยชน์ ความลังเลสงสัย หรือความล้มเหลวใดๆ มาล้มเลิกความตั้งใจของฉันที่จะบรรลุความสำเร็จ อยากบอกว่าขอให้คุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ มีความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง ผู้ที่เข้ามามั่นใจว่าท่านมีความรัก ความเมตตา ใจดี ปรารถนาดีต่อเพื่อนๆ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ดั่งกับพระโพธิสัตว์เนาะ มี นี่เหมือนองค์พระโพธิสัตว์ นั่นก็จะมีสองด้าน นั่นก็มีสองด้าน อย่างไรก็ตาม เราเป็นมนุษย์ปุถุชนที่รู้จักผิดชอบชั่วดี ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเดินอยู่ในคุณธรรม คุณงามความดี สะสมคุณงามความดี สะสมทานศีลภาวนา ขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองมั่งคั่ง มีความสุขในทุกๆวัน มีคนที่รักคุณ และคุณได้รับรักตอบ ขอให้คุณเป็นพลังงานบุญ พลังงานบวก ขอให้คุณรายล้อมแต่กัลยาณมิตรที่ดีงาม ขอให้คุณคิดสิ่งใดก็สมหวังสมปรารถนาทุกเรื่องราว ขอให้คุณพบจิตเดิมแท้ รักเมตตาอภัยตัวเอง มีความสุขกับทุกๆสิ่งที่เข้ามา แก้ไขทุกๆเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตคุณ เห็นเป็นเรื่องที่สนุก มีความสุขได้ทุกๆเรื่องทุกๆวัน ขอส่งความรักความปรารถนาดีและขอบคุณ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่กดไลค์ กดติดตาม ให้กำลังใจ คอมเมนต์ใดๆ หรือจะไม่คอมเมนต์อะไรเลย หรือจะไม่ได้ติดตามอะไรเลย ก็ยังขอส่งความรักความปรารถนาดีต่อทุกๆท่านอยู่ดี เพราะว่าเราตั้งใจจะส่งมอบความรักความปรารถนาดีให้อยู่เสมอ ไม่ว่าท่านที่เข้ามาจะเป็นใคร จะอยู่ที่ไหน จังหวัดไหน ประเทศอะไร เพศหญิง เพศชาย หรือจะทั้งสองก็ตาม เรามีความเข้าใจทุกๆท่าน ทุกผู้ทุกคน แล้วก็ให้ความเคารพให้เกียรติในคุณค่าของทุกๆท่าน เหมือนกับที่ท่านให้เกียรติในคุณค่าของเราเข้ามาชมคลิปเรา ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกคนนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ